สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม DayZ เกมผจญภัยเอาชีวิตรอดในโลก hardcore นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องกลับมาเล่นหมายถึงว่าผมเคยทำเกมนี้ในช่องเก่าไปแล้วนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่นะสำหรับคนที่ยังมีคนติดตามจากเอ่อช่องเก่าก็นั่นแหละไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็นั่นแหละนะครับผมได้กลับมาเล่นเกมนี้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนนะว่าผม setting อะไรถูกป่าวะไม่แน่ใจโอเคทุกคนตอนนี้ทุกอย่างโอเคแล้วเอามาแหลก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 เมื่อกี้ออกไปตั้งค่านิดหน่อยนะโอเคเราเริ่มไปผจญภัยกันดีกว่านะกด M เปิด map ไม่ใช่เกม SCUM ลืมลืมชิบหายละโอเคลืมไปว่าเกมนี้มันสมจริงโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เจ้าตัวอ่าเมืองด้านหน้าเลยทุกคนนะไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแต่เราไม่ค่อยกลัวเพราะเราไม่มีของครับ <laughs> โอเคตอนนี้ในตัวเรามีอาหารอยู่นะซึ่งอาหารเราก็ลดเร็วเหลือเกินนะเวลาเราเดินเนี่ยมันเดินช้าได้ใช่ไหมเออใช่เดินช้าได้อยู่แต่เดินอย่างเงี้ยนะผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวเลยเหรอกลัวคนยิงอะดิตอนนี้ผมเกิดอยู่แถวไอ้ตรงนี้ด้วยนะนะอืมเป็นจุดเกิดของสำหรับผู้เล่นใหม่โอเคเราจะเดินทางกันเลยแล้วกันนะเกมนี้ผมถามว่าเล่นเก่งไหมไม่ฮะเพราะว่าขนาดตอนที่ทำช่องเก่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วตอนนี้หายหน้าหายตาไปก็นั่นแหละนะคงไม่เหลือสภาพในการเอาชีวิตรอดแล้วแหละนะเรามาเริ่มใหม่กันเลยหมดทุกอย่างเลยทุกคนนะเรียนรู้กันใหม่หมดเลยตั้งการ์ดชกโอเคเอซ้ายขวาปกตินะครับวิ่งปกติหมดเวลาจะมองไกลๆมองยังไงโอเคกดเมาส์กลางนะด้านหน้ามีหมู่บ้านใช่หมู่บ้านแล้วก็มีซอมบี้หูดี <laughs> โอเคตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเหมือนจะเอ่อซอมบี้ <laughs> เหมือนร่างกายเราจะหนาวนะขึ้นว่าหนาวอยู่อุณหภูมิหนาวเย็นเปิดประตูหน่อยครับโอเคเอ่ออันนี้อะไรขึ้นว่าโอ้ badly damage ไม่เอาฮะ badly สภาพเดี๋ยวก็พังละแย่เลยแหละมีของอะไรไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเปิดมุมมองนี่ก่อนแล้วกันจะได้หาของสะดวกเนาะจะเปิดมาจะเอาตายเลยเหรอมันไม่มีของเลยวะเฮ้ยผมเดินก่อนเดินออกไปด้านนอกเฮ้ยนั่นมัน The Flash ชัดๆเดี๋ยวนี้มันวิ่งเร็วแล้วหรือวะเออมันผมไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกว่ามันซอมบี้มันน่าจะวิ่งเร็วแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้อะแต่ที่รู้มันหูดีอยู่แล้วเกมเนี่ยตัวเองตัวโอ้ยเปิดประตูเปิดประตูรีบเข้ารีบเข้าก่อนดูของมีไหมเฮ้ยมีค้อนเว้ยเฮ้ยอ่าถือเลยฮะถือขึ้นมือแล้วก็ผมจะมันเลือกได้เนาะใส่หมายเลขผมใส่หมายเลขสามแล้วกันโอเคเป็น melee melee อาวุธ melee เปิดประตูไปก่อนอย่ามานะมึงนะตีหัวแตกเลยนะผมเห็นผู้หญิงตรงนี้ซอมบี้ผู้หญิงหายไปไหนแล้ววะ หายไปเร็วมากเลยนะ แล้วก็มันมีการอัปเดตมากมายมากเลยนะในเกมเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันอัปเดตอะไรมาก มาบ้างนะ โอเค เคลียร์นะ โอ้ เจอแล้วนั่นไง อยู่ด้านหน้าเราผู้หญิงฝั่งซ้าย ประตูนี่เปิดแล้ว เดี๋ยวเช็คดูก่อนเผื่อมีของมี มีเหมือนเป็นสายยางว่ะ เป็นสายยางจริงด้วย โอเค เราจะไป โอ้ย มันติดศอกอะไรวะเนี่ย เราจะพยายามจะไม่ส่งเสียงดังมากเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ผม ผมเดินดังเหลือเกิน เกมนี้อันตรายกว่าคนก็คือซอมบี้นี่แหละ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนี่แม่งอันตรายที่เป่งนี่แหละ นั่นมันรถมันซ่อมได้ป่าวะ น่าจะเป็นฉากมากกว่าไม่น่าใช่ ตรงนี้น่าจะมีสถานีตำรวจนะผมจำได้อยู่คุ้นๆอยู่ ไม่มีของว่ะ <laughs> ค่อนข้างหายากเหมือนเดิมเลยนะ นี่แหละ เฮ้ย ซอมบี้ตัวนั้นมีเหมือนจะมี เหมือนจะมีกระเป๋าว่ะ ขอข้าพเจ้าได้ค้นบ้านหลังนี้ก่อน ก่อนที่ข้าพเจ้าจะไปฆ่านายนะเพื่อนนะ มีของอะไรบ้าง มีกระสุน กระสุนจุดสาม เอ่อ จุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี เก็บไว้ครับผม เผื่อเจอปืนพวกลูกโม่อะไรพวกนี้เนาะ มันใช่กระสุนลูกโม่บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไปติดเกมสกรรมกันเลย กระสุนแบบนี้มันเป็นกระสุนลูกโม่นะ โอเค ผมว่าผมต้องกำจัดซอมบี้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ อย่า อย่ามาลุมกินโต๊ะผม โอเค จังหวะนี้แหละ ผมว่าได้อยู่ เงียบเงียบ ฟาด หัวเน้นหัวเน้นหัว เน้นหัว อย่าให้มันโต้ได้ สุดยอด อย่ามันตอบโต้ โอ้โห กระเป๋าพังแล้ว อี ซิง เปิดประตู ด้านในมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย กระสุนอีกแล้ว กระสุนอะไรวะเนี่ย เป็น เจ็ดจุดหกสอง กระสุน เอ เค เว้ย ดีงาม แล้วก็มีด อุ้ย อันนี้ดี นี่ดี อันนี้ดี เพราะว่าเวลาใช้ ใช้หั่นนู่นหั่นนี่มันอะไรเป็นอะไรที่ดีมาก สำคัญมากเลยนะไอ้มีดเวนเนี่ย <laughs> หายากมากด้วยนะ โอเค ผมว่าผมต้องกินอาหารหน่อยละ กินหน่อยแล้วกันเนาะ ผมจะกินให้หมดแล้วกัน โอเค จะไม่ให้เหลือสัก กันนิดเดียวเลยแหละนะ ถ้ากินนี่ก็สุดยอดดี โอเค เรียบร้อยไปต่อ ถืออาวุธไว้ข้างกายเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว อาวุธผมใส่หมายเลขสามโอเค โอ้ยนั่นก็วิ่งเร็วเหลือเกิน ไอ้ส่วนแถวนี้มันก็ไม่มีอาหารตกเนาะ ไม่มีพวกแอปเปิลอะไรพวกนี้ มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน ผมไม่กล้าที่จะ เดินเอ่อวิ่งอ่ะ น่าจะเข้าใจนะ <laughs> อาจจะช้าหน่อยแต่ได้อยู่ เพื่อความชัวร์ครับ แล้วก็อาหารก็จะได้ไม่ลดด้วย อันนี้ไม่ใช่โรงพักนะ สีเหมือนโรงพักเลย ตรงนั้นเปิดประตูแล้ว บ้านคุณปู่ ไป ในบ้านเคลียร์ครับผม ด้านในมีอะไรไหมครับมีประตูขึ้นชั้นสอง อาจารย์เอ๋เฮ้ยเสื้อผ้าสีแดงแจ่มแวบใส่ก่อนอ้าว อ๋อเสื้อผ้านี่มันเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แทนกันทับกันเองเนาะงั้นผมก็เอาออกแล้วกันนะมีแบตเตอรี่ด้วยเอามาทำไมวะเนี่ยเสื้อผ้านี้มันกระเป๋าเยอะกว่า ช่องเก็บของมันเยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันเป็น เหมือนเป็นวิทยุอะไรสักอย่างนะต้องใช้แบตเตอรี่ในการเปิด วิเอ่อวิทยุกระจายเสียงหมู่บ้านบอกว่าวะไม่รู้ <laughs> ไป ไปบ้านถัดไปดีกว่า เฮ้ยมันจะมาหนาวในตอนนี้วะเนี่ย ก่อกองไฟไหม ผมลืมแล้วนะว่าต้องก่อกองไฟยังไงผมลืมแล้วเอาตรงๆ <laughs> ชิบหายแล้วมึงเอ้ย อากาศหนาวๆเนี่ย เราจะเป็นหวัดแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พอต้องเป็นล้านเปอร์เซ็นต์ เวียนมันรู้ผมอยู่แล้วอะซอมบี้ มันมันรู้ว่ามีมีผมเมื่อกี้มันแห่ๆอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เฮ้ยยังไงโรงพักเจอแล้วเว้ย โอเคก่อนจะไปโรงพักขอเข้า นี่ก่อนเผื่อมีของ เชือกโอ้นี่เชือกนี่ก็สำคัญอยู่นะไว้ครับอะไรเอ่อ หลายๆอย่างนะ นี่มันหนาวจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย มันหนาวเกินไปเปล่าวะ ตอนนี้สภาพอากาศมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอพวก อะไรวะเนี่ย เป็น อันนี้โอ้โห badly damage อันนี้มันเหมือนเป็นแอลกอฮอล์เปล่าวะผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวนะเอออ่านดูก่อน อืม มันเป็นแอลกอฮอล์นะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ป่ะมันขึ้นว่า badly damage ผมไม่กล้าใช้อ่ะ <laughs> กลัวมันจะติดเชื้ออะไรด้วยงั้นกูไม่เอาแล้วกันนะ ป้องกันไว้ก่อน พ่อสอนไว้ อ่ะ ด้านใน ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แม่งเอ้ย ผมว่า เดี๋ยวเราจะเฮ้ยตอนนี้อากาศเริ่มเอ้าพอหยุดเดินนะ <laughs> อากาศเริ่มหนาวเลย เมื่อกี้เข้าไปในบ้านรู้สึกว่าอุ่นนะเมื่อกี้เนี่ยเออรู้สึกว่ามันอุ่น ไม่ได้จุดอะไรไว้ด้วย ผมต้องอาศัยอยู่ในบ้านสักพักหน่อยนะให้หลอดมันเต็มด้วย อะไรวะเนี่ยกางเกงแจ็คเก็ตนี่หว่าใส่ไม่ได้ มันใส่ทับกันไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตปกติอันนี้ยี่สิบช่องอันนี้ก็ยี่สิบช่องไม่ต่างกัน เดี๋ยวก่อนนะ แต่สีมันต่างกัน ใครจะใส่สีแดงก็ช่างมันไป <laughs> ผมเนี่ยไม่ใส่หรอก <laughs> เฮ้ยอาหารเว้ยเฮ้ยขึ้นว่า damage ด้วย อ่าอย่าอย่าอย่าได้คิดจะกินมันเถอะ <laughs> ขึ้น damage เนี่ยอันตรายนะ บนขึ้นไม่ได้ไปทุกคน เราจะมุ่งหน้าไปที่โรงพักกันเลยเดียวกันนะเพื่อจะเจอของดี หรือจะเจอใครดักอยู่ผมไม่สนนะตอนนี้ผมเดินมาแบบไม่กลัวใครเลย ประตูโรงพักถูกปิดหมดนะด้านบนนะไม่เห็นอะไร ดูเงียบๆมาเลยมากมากเลยนะเมืองนี้ ถ้ามีคนก็แค่ใช้ไอ้ค้อนที่เรามีแต่ทุบมัน <laughs> มาแล้ว อือหัวหัว แตกเพราะว่าคอร์สมันแรงอะนะ ไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยคิดว่าจะซอมบี้แก้ผ้า ไป มุ่งหน้าเข้าโรงพักอย่างรวดเร็ว มีน้ำด้วยยังไม่กินครับ ปรับมุมมองแป๊บปิดประตูดิ นี่ นี่เคลียร์เคลียร์นะโอเค ไปด้านบน ไอห้องอย่างเงี้ยแม่งน่ากลัวจริงเลย มันชอบมีคนดักอยู่อะจำได้เลยตอนนั้นกรี๊ดแตกเลย <laughs> จ๊ะเอ๋โป้งตายเฮ้ย ชุดเย็บหนังว่ะเก็บไว้ก่อนเผื่อเจอกระเป๋านะ โอเคขึ้นว่า damage แต่ยังใช้งานได้อยู่แหละของประเภทนี้ เฮ้ยชุดเกราะดีเลยฮะ จะได้เพิ่มความอบอุ่นในร่างกายแล้วก็ช่วยป้องกันด้วย อ๋อ ชุดเกราะนี้มันสามารถใส่ของได้ด้วยนะอาจารย์เอ๋ตัวเองไม่มีใคร โอเคไม่มีของมีแค่พวกเนี้ยของง่อยๆโอเคทุกคน เฮ้ย ลูกซองมีกระสุนด้วยมันขึ้นบอกว่ามีกระสุนด้วยทุกคน เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะผมนี่ไงมันบอกว่ามีกระสุนด้วย เอ้ยอ้าวกูเอากระสุนออกทำไมเนี่ย <laughs> อ๋อคัดคัดกระสุน นี่คัดคัดหมดแล้วฮะแล้วก็ reload ใหม่ แล้วกูจะเอาออกมาทำไมเนี่ย <laughs> reload ครับผม อืมยัดไปเนี่ยไม่สมจริงตรงนี้แหละ พร้อมลั่นไกได้เสมอ หากว่าเธอต้องการปืนผมโอเคทุกคน อย่าเรียกว่าง่อยเลยตะกี้พูดผิด โคตรคุ้มค่าครับผมไปกันต่อ ได้ปืนลูกซองมาหนึ่งอันน่ะ คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วเดี๋ยวก่อน โอเคเสร็จแล้วฮะถ่ายภาพหน้าปกแป๊บหนึ่งครับ <laughs> โอเค อ่าอุตส่าห์ได้ของตกแต่งดีอย่างนี้ก็ต้องถ่ายภาพหน้าปกหน่อยนะ เดี๋ยวไม่มีโอกาสได้ถ่ายเดี๋ยวตายโอเคทุกคนในโรงพักก็น่าจะหมดแล้วมั้งเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อยู่ในนี้แม่งก็อุ่นสบายจังเลยเนาะไม่ต้องออกไปด้านนอก ถ้าเกิดความอิ่มเรายังอยู่อาหารเรายังอยู่แล้วก็ หลอดอันนี้มันยังโอเคอยู่มันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดเรื่องพวกไข้อะบาดเอ้ยถือปืนทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวลั่น น้ำก็มีด้วย โอเคผมน่าจะกินน้ำได้นะตรงนี้น่าจะมีน้ำอยู่ผมต้องกำจัดซอมบี้ก่อน ตอนนี้มือเรายังไม่สกปรกอะไรมากเรายังไม่มีปัญหาอุ้ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ผมว่าผมตายแล้วเนี่ยอ้าวล่วงละ <laughs> มีโดนตบไปไม่มีปัญหาเนาะโอเค หิวน้ำดิ้งนะครับผม ไปเลยซัดเต็มๆเลย เดี๋ยวจะ ไม่มีน้ำกินกันเดี๋ยวอดน้ำตาย เมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือน เลือดมันจะไหลเปล่าวะ แต่กินเยอะเกินไปก็จะอิ่มนะผมจะขออีกแค่อึกเดียวผมจะพอเลย พอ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 โอเคตอนนี้เลือดเพิ่มละเมื่อกี้โดนตบไปเมื่อกี้มันสัญลักษณ์เลือดมันมันดิ่งมันดิ่งลงอ่ะอ๋อมีของเฮ้ยนี่ไง ที่รัดบ้าน อืมไม่เอาอ่ะมันยังไม่สำคัญสำหรับเราตอนนี้ทุกคน เราไม่ได้จะว่าจะสร้างบ้านสร้างอะไรตอนนี้นะ แต่มีเชือกอีกแล้วเก็บไว้ก่อน <laughs> แต่เก็บไว้ก็ดีนะเอาตรงๆไม่เอาไม่เอาผมเป็นคนที่ชอบพเนจรไปเรื่อยอะ กระเป๋ายังไม่พอวะยังไม่จำเป็นสำหรับผมตอนนี้ติดอะไรเนี่ยเออ ในโรงรถหลังโรงพักมีอะไรวะเนี่ย ของว่างอิ่มเลยฮะอะไรเนี่ยอุ้ย กระสุนลูกซอง ต้องแกะแล้วครับ <laughs> อยู่ๆก็เจอเว้ยแกะเลยครับผมอันแพ็คฮะ กระสุนลูกซองสิบสองเกตเรามีลูกซองอยู่พอดีเนี่ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันกระสุนผมว่าผมไว้กับนี่ดีกว่า กระสุนใส่ได้ไหมตรงนี้ไม่ได้เนาะ โอเค reload ครับผม นี่ยัดเข้าไป ใส่ได้ หกนัดนะนะบวกหนึ่งนัดอีกในรังเพลิงอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคนี่ ทำไมทำไมต้องใส่หน้ากันด้วยวะ นี่ อย่าหลบกล้องดิเฮ้ยกล้องจับไม่ทัน <laughs> โอเค นี่พออยู่ใกล้ๆแดดเราก็ดูดิดูสังเกตไหมพออยู่ใกล้ๆแดดเรารู้สึก จะไม่ค่อยหนาวนะแต่แต่พอแดดหมดแล้วมันหนาวหรือก็คิดไปเองวะไม่น่าใช่ เกี่ยวกับลมด้วยแหละ <laughs> เกมนี้สมจริงเฮ้ยอะไรสีชมพูเนี่ย <laughs> โอเคมีแต่เสื้อลายดอก เฮ้ย หมวกใส่ไว้ก่อนสกปรกก็เปล่า เป็นหมวกนักมวยปั้มด้วยทิ้งเลยฮะ เฮ้ยหิวอาหาร เฮ้ย หิวเร็วจังวะ เวียนละผมแค่วิ่งนิดเดียวแค่นี้เองนะอะไรเนี่ย ไม่เอาอ่ะ badly damage ด้วย เรามีลูกซองแล้ว ชิบหายทุกคนหิวอาหาร อย่างที่บอกฮะ ทุกอย่าง ทวนคิดว่ามันจะอะไรมันจะร้ายที่สุดในเกมนี้ก็ มีโรค ความหิว และซอมบี้นี่แหละฮะเกมนี่แหละมันจะทำให้คุณได้ตายตายจากไอ้พวกอย่างนี้เยอะกว่าที่เราจะไปเจอคนน่ะนะ เจอคนยากมาก ทำไมแบบแจ็คพอตจริงๆหาหาของกินครับผมตอนนี้หาอย่างเดียว จะมาตายเพราะไอ้ไม่มีอาหารอยู่นี่ก็เกินไปนะ <laughs> โอเคผมจะวิ่งกลับไปในเมืองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเพื่อหาอาหาร อย่างนั้นเราตายแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเจอแอปเปิลมันขึ้นมา damage อ่ะ ผมจำได้ว่าเคยมีคนบอกว่ามันกินได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือเป็นบางเซิร์ฟ แม่งเก็บก่อนก็ได้วะ <laughs> ต้องลองฝืนชะตาตัวเองหน่อยแล้วแหละ โอ้เยอะด้วยเก็บไว้ก่อนนะครับเอาอาหารอาหารของดีของเน่านี่เจออย่างง่าย ขอของดีๆไม่ค่อยเจอหรอกเกมเนี่ย ชมหรือด่าเนี่ยทั้งสองอย่างแล้วกัน เฮ้ยตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีใส่ของได้ แต่เน่าไปหน่อย โอ้โห มันมีชั้นสองไม่ใช่เหรอ ซอมบี้เห็นละ ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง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  อาหาร ผมต้องกำจัดซอมบี้แล้วเผื่อซอมบี้มีอาหาร นี่ นี่ นี่ล่วงไป เวรแล้วฝนตกนี่แหละ อีกความอันตรายของเกมนี้คือฝนเนี่ย <laughs> ไม่อันตรายทุกฝีก้าวเลยเว้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อนี่ไง map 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 อ๋อ วิ่งเร็วเลย โอเคตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้อ่ะนะ ซึ่ง ถ้าเดินต่อไปมันจะมีไอ้ตึกใหญ่ๆแล้วก็มีเมืองด้านบน โอเคก็ ดีดี จำได้ละ ง่ายๆดีถ้าเกิดเราวิ่งไปทางนี้ก็จะเจอเมืองใหญ่แต่ก็นั่นแหละไม่มีอาหารตอนนี้ก็ต้องหาอาหารก่อน พยายามอย่าตากฝนมากนะบางทีเป๊ปซี่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ไม่มีเลยเป๊ปซี่ อ๋อมีเงินไหมครับ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหมวกเฮ้ย badly damage โอ้ย ไม่ได้นะ จะมาใส่ซะหน่อย คุณลุงครับมีอาหารป่ะครับผมขออาหารหน่อยเฮ้ย อ้าว bug <laughs> เฮ้ย damage ว่ะ ผมว่าลองกินดูหน่อยก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้งเนาะผมว่า ลองหน่อยเนาะ ลองก่อนลองก่อนทุกคนเพราะว่าไม่มีอาหารกินละ ผมจะขอกินไปอันเดียวพอแล้วก็จะหยุดเลย เอ้ยฝืนกิน อืมพอ ให้อาหารมันขึ้นบ้าง โอเคไปไปที่หมู่บ้านดีกว่าหาอาหารต่อ เอาตรงนั้นก็กลัวเหมือนกันไว้ว่าว่ามันจะทำพิษกับผมอะ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีโรงพยาบาลอยู่บ้างแล้วมั้งคลินิกอะ ประจำหมู่บ้านอะไรประมาณนี้อะนะ เฮ้ยกระเป๋าเด็กนักเรียน อุ้ยสภาพดีด้วยสวัสดีครับผมเป็นเด็กนักเรียนมาใหม่ที่ถือปืนมาพบกับโรงเรียน <laughs> อะไรเนี่ย duct tape ไม่เอาอะสกอตเทปอะไร เอามาทำไม เอามาอ้วกก็ไม่ได้กินอยู่แล้วกินไม่ได้ เฮ้ยไม่บ้านเนี่ยมันน่าจะเป็นโรงอาหารใช่โรงอาหาร เดี๋ยวขอกำจัดซอมบี้ก่อนแล้วกันนะเผื่อเจออาหารเหมือนกัน สวัสดีครับพี่พี่ขออนุญาตฆ่านะครับ เจ็บเจ็บนะครับเนี่ย โอ้ยคุณคุณบี้เฮ้ยขนม แต่เฮ้ยผมได้ยินเสียงไก่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเสียงไก่เข้าบ้านแล้วไปพันแผลก่อนเถอะ อ่า bandage bandage ได้ยินเสียงไก่ก่อไฟ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเวรละผมไม่ดีละ อุ้ย กูตายกูตายเนี่ยเลยคุณยายมาอยู่ในนี้ครับเนี่ย อียายเวรพันแผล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  โอ้ยลำบากเลยเว้ยเฮ้ย โอเค ทุกอย่างปกติครับ โอเคจริงผมควรจะเก็บน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ด้วยก็น่าจะดีนะ ลองผิดลองถูกกันก่อนแล้วกันนะวันนี้ เออได้ยินเสียงไก่ด้วยแล้วเราค่อยไปหา แล้วเนี่ยเฮ้ยแจ็คเก็ตสามสิบช่อง ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วครับเก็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 บ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อ ไก่นั่นคืออาหารของเราแต่ตอนนี้ ผมยังไม่รู้วิธีการจุดไฟเลย แต่นั่นแหละนะ เรื่องการจุดไฟค่อยว่ากันทีหลัง ขอไปกำจัด อีไก่เวียนก่อน เดี๋ยววะเฮ้ย วู้ทุบคอตายเลย เก็บแม่งเลย อย่าลืมไปล้างมือด้วยนะก่อนจะกินอาหารเนี่ย อย่างเช่นอย่างเช่นพวกเราถ้าเกิดเราไม่ล้างมือแล้วเราเอาของกินจับเข้าใส่เข้าปากเนี่ยจะสกปรกเลยนะ ถ้าเกิดมันเลือดไอ้พวกนี้ไงเลือดไก่อุ้ยมีหมวกด้วยดีเลย อบอุ่นอบอุ่น โอเคตรงนี้แหละปลอดภัย ลากไก่ไปกินในน้ำกันเถอะ <laughs> ไปถอยขนไก่ครับ ไหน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 เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จแล้วครับได้ไก่หนึ่งตัวเออได้ไก่นี่ไป แล้วก็อย่าลืมไปล้างมือนะเด็กๆเลือดติดมือเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะ <laughs> เลือดติดมือ โอเคต้องไปล้างมือด้วยนะก่อนจะทำอาหาร เออเดี๋ยวผมต้องไปเอาไอ้ตัวที่จุดจุดไฟก่อน จุดไฟจุดไฟจุดไฟต้องไปเอานั่นน่ะไอ้ไม้ไม้ ไม้เอ้ยฝนหยุดตกละดีเลย เออผมต้องเอามีดก่อนถือมีด เอาเป็นลองสติ๊ก อืมจิ้วจิ้วอืมฟันดาบฟันดาบฟันดาบ พังแล้วครับ ได้ไม้มาแล้ว แล้วก็ต้องเป็นน่าจะเป็น ไม้เล็กเปล่าวะไม่แน่ใจเดี๋ยวลองทำดูก่อน <laughs> ลืมลืมมาแล้ว ลองผิดลองถูกกันก่อน โอเคได้ไม้เล็กมาแล้วตอนนี้ผมคิดว่าผมจำได้แล้วผมนึกได้ได้ออกแล้ว คือเราต้องใช้อันนี้ในการนี่ ไปเอาเปลือกไม้ทุกคนเป็นเหยื่อไม้อะไรพวกนี้แหละเออเพื่อมาทำที่จุดไฟอ่ะ จำได้แล้วเว้ย เอามาเยอะหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อะ สามอันก่อนเนาะ แล้วก็นี่ นี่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 ไงเจอแล้วที่จุดไฟทำมือฮะ อ่า ไหนวะได้แล้ว และตอนนี้เราก็ไปนั่นกันเหมือนเดิมไปเอ่อ ตัดกิ่งไม้ทุกคน กิ่งไม้ตัดได้ไหมไม่ได้ เราจะได้มีอาหารกินกันแล้วแต่อย่าลืมนะว่าต้องล้างมือก่อนนะ กิ่งไม้นี่กิ่งไม้นี่ มามา ชับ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 เรียบร้อย ถือเลยเดี๋ยวเราไปตัดด้านในนู้นเดี๋ยวผมก็จะย่างนั่นด้วยเราก็จะไปกินน้ำที่สถานีตำรวจครับผมแถวนี้ไม่น่าจะมีคนนะ <laughs> หวังว่านะ ต้องหาของกินก่อนนะตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว โอเค ทำการอุ๊ย อ่าแล้วถ้าเกิดสมมติผมเอานี้ใส่ ในนี้ได้เลยไหมครับเนี่ย ได้ไหม มันจะใส่ไม่ได้วะ ผมว่าชิบหายแล้วทุกคน อ๋อเตามันต้องเตาใหญ่ไหม มันใส่ไม่ได้อ่ะหรือหรือมันเดี๋ยวนี้มันย่างไม่ได้วะ ชิบหายแล้วกูว่ามีดก็หักพังแล้วด้วย <laughs> เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกนะต้องกินแอปเปิลเน่าแล้วเนี่ย ดูจากทรงไม่พ้นแอปเปิลเน่าแล้วครับ ไม่เป็นไรเนื้อไก่ยังได้อยู่งั้นผมไปล้างมือก่อนแล้วกันนะ ฝนแม่งก็ตกอยู่นี่แหละ มีคนบอกว่าไม่น่ามีเนาะมีซอมบี้ตัวเดียว รีบล้างมือแล้วก็รีบไปดีกว่า อย่าเห็นนะ ล้างมือครับ จุ่มแล้วถูๆจุ่มแล้วถูๆ <laughs> เพื่อความสะอาดนิ้วมือโอเคดีละ ผมว่าผมต้อง กินอาหารขึ้น damage อีกแล้วแหละผมว่านะ ไม่มีคนอยู่นะ <laughs> โอเคผมต้องกินแอปเปิลแล้วผมว่า อ่ะ รู้สึกว่ามันไม่มีผลกระทบในด้านลบสำหรับผมนะ ตอนนี้นะยังไม่เจออาการที่มีปัญหาตอนนั้น งั้นก็ขอกินก่อนแล้วกัน เพื่อบรรเทาชีวิตไปก่อนนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมได้ทำการค้นหมู่บ้านนี้ไปหมดแล้วนะซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะ <laughs> มีดก็พังแล้วตอนนี้คือใช้ชีวิตลำบากมากๆเลยเหลือแต่แค่อาหารเน่าๆอย่างนี้แล้วก็ไก่ที่ยังไม่ได้ปรุงสุกเลยทุกคนก็นั่นแหละนะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเราได้มีปืนใช้ด้วยนะลูกซองแล้วกระสุนเยอะมากด้วยนะส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาไม่มีการตายเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่โชคดีมากๆแต่วันที่สองไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเกม DayZ ที่ผมกลับมาเล่นด้วยนะ <laughs> เสียดายเหมือนกันนะไอช่องเก่านี่เราได้ยอดวิวเยอะมากเลยสำหรับเกม DayZ เนี่ยแล้วก็คนติดตามเยอะมากขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายฮะ บาย